ເປີດຮັບສະໝັກແມ່ບ້ານຈຳນວນຫຼາຍເນາະ ມີງານໝັ້ນຄົງ ທີ່ສຳຄັນລະຫວ່າງລໍຖ້າງານທາງສູນເຮົາຈະມີທີ່ພັກໃຫ້ຟຣີເດີ້ມື້ນີ້ມີງານມາແນະນຳອີກແລ້ວເດີ້ສຳລັບໃຜທີ່ຢາກໄດ້ງານໃຜທີ່ມາສະໝັກແລ້ວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ງານ ຢ່າລືມຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາແດ່ເດີ້ທຸກຄົນເນາະ ງານທີ່ໜຶ່ງທີ່ມີເຂົ້າມາມື້ນີ້ຈະເປັນງານແມ່ບ້ານດູແລຜູ້ສູງອາຍຸ ເງິນເດືອນ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นสี่พัน หน้างานนี่แม่นอยู่บางซื่อเนาะมีนายจ้างอยู่ห้าคนบ่มีสัตว์เลี้ยง มีที่พักให้กินอยู่ฟรีกับนายจ้าง ส่วนหน้างานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้อง เงินเดือน หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน หน้างานนี่แม่นอยู่ปทุมธานี ที่บ้านนายจ้างมีกันอยู่สามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนอายุหกเดือนดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับน้องเนาะ ส่วนหน้างานที่สามก็จะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือน หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน หน้างานนี่แม่นอยู่อุบลราชธานีขอคนที่ไปอยู่ต่างจังหวัดกับนายจ้างใดเนาะที่บ้านนายจ้างมีกันอยู่สี่คนเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนอายุหกปีเนาะดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้อง มีวันหยุดให้สี่มื้อบ่หยุดแม่นได้โอทีวันละห้าร้อยเนาะ ส่วนงานที่สี่จะเป็นงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุเงินเดือน หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน หน้างานนี่แม่นอยู่สิงห์บุรีข่อยก็บ่ฮู้ว่าสิงห์บุรีมันอยู่หม่องใดเนาะน่าจะอยู่ต่างจังหวัดเด้อที่บ้านนายจ้างเพิ่นมีกันอยู่สามคนเนาะมีหมาหกโตวแมวหนึ่งโตวแต่ว่าบ่ต้องดูแลแค่ให้อาหารอย่างเดียวเนาะส่วนงานที่ห้าจะเป็นงานแม่บ้านไปเช้าเย็นกลับเด้อเงินเดือน หมื่นห้าพัน หน้างานนี่แม่นอยู่สุขุมวิทมีในอ่าขอคนที่ขับรถได้ เป็นผู้หญิงเนาะต้องการเป็นผู้หญิงที่ขับรถใหญ่ได้ เวลานี่บ่ตายโตเนาะถ้าเขาเจ้าอยากให้เข้าเก้าโมงเขาเจ้าก็จะโทรแจ้งหรือว่าจะเข้าแปดโมงก็เขาเจ้าจะโทรแจ้งหยุดทุกวันพุธเนาะและวันอังคาร และงานแม่บ้านทั่วไปอันนี้เงินเดือน หมื่นสอง พัน บ่อนเหตุงานนี่แม่นอยู่ประเวศหรือว่าอยู่จตุจักรที่บ้านนายจ้างมีกันอยู่สามคนมีหมาหนึ่งโตวต้องดูแลให้อาหารหมาพาหมาอย่างเล่นเนาะส่วนงานดูแลผู้สูงอายุอีกเงินเดือน หมื่นสามพัน เนาะหม่องเหตุงานนี่แม่นอยู่ปทุมธานี มีนายจ้างสี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเฮ็ดหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคนอายุ แปดสิบ ปี ยังช่วยเหลือเจ้าของได้ทุกอย่างเนาะเน้นอยู่เป็นเพื่อน งานสุดท้ายจะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเด้อเงินเดือน หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน หน้างานนี่แม่นอยู่สมุทรสาคร ที่บ้านนายจ้างมีกันอยู่สี่คนเนาะขอคนที่ไปอยู่สมุทรสาครกับนายจ้างได้เด้อเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนอายุห้าเดือนดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องสำหรับใครที่อยากได้งานใดก็สามารถเข้ามากรอกใบสมัครกันไว้ได้เด้อที่ศูนย์เฮาเนาะใครที่เคยมาสมัครแล้วยังบ่ทันได้งานก็อย่าลืมแจ้งรหัสเจ้าของมาหรือคนใดที่บ่ทันได้เข้ามาสมัครก็สามารถเข้ามาสมัครได้ย่านมาบ่ถึกอย่าลืมโทรเข้ามาถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 เด้อสำหรับมื้อนี้ออนลาไปก่อนเด้อสบายดี